เหลือเชื่อชะมัด นี่โรงเรียนเรายังเหลือคนสติดีบ้างไหมพวกห้อง9Aนี่น่ารำคาญชะมัด มีที่ไหนมาโรงเรียนแล้วทำเหมือนกับว่าตัวเองเป็นบาร์บี้
เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะ
69 70อาเทมสู้ๆ71ทีนี้ก็ตามนายแล้วให้ตายเธอพวกนั้นแต่งตัวซะจนฉันอายแทนเลยอ่ะเราต้องจัดการพวกเคนนั่นพวกผู้หญิงหันไปสนใจมันหมดเลย
ใช่เลยยังพอมีเวลาอยู่พวกเราต้องจบเรื่องนี้ซะ
ได้เลยเอาออกจากโรงเรียนไปเลยบาร์บี้จูลี่เธอกินมันฝรั่งทอดสีชมพูของฉันได้ยังไงอะ
บาร์บี้ไดอาน่าขอโทษนะแต่มันอร่อยมากอะขนมปังกรอบสีชมพูก็แซ่บไม่แพ้กันเลยอะ
แหมดูสินั่นใครอะ
แย่แล้วพวกนั้นมาหาเรื่องเราแหงเลยรีบไปกันดีกว่า
ตั้งใจมาดักรอพวกเราแหง
ฟังนะพวกฉ่ำบะถ้าคิดสู้แก๊งบาร์บี้ก็เตรียมตัวหลั่งน้ำตาเป็นลิตรๆได้เลยใช่อย่าคิดเทียบแก๊งบาร์บี้
ให้รู้กันบ้างว่าใครใหญ่
บาร์บี้ไปกันเถอะใช่อย่าไปเสียเวลากับพวกนี้เลย
ก็ได้ไปกันเถอะ
ดูพวกมันสิตามนั้นแหละพวกเราอยู่เฉยไม่ได้แล้ว
วันนี้ต้องเละกันไปข้างหนึ่งพวกห้อง 10G นี่น่ารำคาญเป็นบ้าบอกตรงๆว่าฉันสุดจะทนแล้ว
หยาบคายเป็นบ้าพวกเราทำอะไรให้เจ็บช้ำจนต้องเรียกกันเสียหายๆแบบนี้เลยเหรอ
ไงพวกไงหงุดหงิดกันแต่เช้าเลยล่ะทำไมงั้นเหรอพวกห้อง 10G ล้ำเส้นเราเกินไปแล้ว พวกนั้นหัวเราะตรงทางเดินเกิดเป็นเคนแล้วมันผิดตรงไหนกันน่ะ
ฉันว่านะทางที่ดีเราอย่าไปใส่ใจพวกหน้าจืดนั่นแหละเพราะยังไงเราก็คือบาร์บี้และเคนที่สูงส่งอะนะ
ฉันเห็นด้วยนะพวกนั้นก็แค่อิจฉาที่ไม่ได้มีบุญเกิดมาเป็นบาร์บี้เหมือนอย่างพวกเรา
หน้าตาก็เหลอพื้นแพ้สุดๆ
แถมไม่มีพวกเคนด้วย
ดีนะที่ฉันไม่ได้เป็นเคนด้วยคอสเตียพูดงั้นได้ไงนายเป็นเพื่อนเราเราก็ต้องเป็นเคนด้วยกันสิคอสเตียอย่างนายต้องช่วยเราล้มพวกห้อง 10G ได้แน่ยังไงฉันตัวคนเดียวก็โดนรุมดิเริ่มที่ตัวเองจะง่ายกว่าไหม
คอสเทียเลิกพูดจาไร้สาระได้แล้วที่เป็นแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะยังไงฉันก็จะเป็นบาร์บี้อะ
ฉันด้วยฉันด้วยฉันด้วย
ฉันด้วยฉันด้วย
เป็นเคนเถอะเห็นด้วย
ฟังนะชาวแก๊งวันนี้แหละที่เราจะจัดการเจ้าพวกบาร์บี้ก่อนอื่นเราต้องรู้การเคลื่อนไหวทั้งหมดของพวกมันที่แน่ๆคือพวกนั้นจะไปที่สวนสาธารณะหลังเลิกเรียนพวกนั้นไปทุกวันเลยด้วย
ถ่ายรูปลงได้ทุกวัน
พวกเคนเล่นกีฬากันด้วยนะพวกนั้นมันเศษพลาสติกวิ่งยังไม่ได้ด้วยซ้ำ
สรุปก็คือพวกเราจะเริ่มจากวิ่งไล่มันที่สวนพวกนั้นต้องหนีไปที่คาเฟ่แน่แค่นั้นก็เสร็จเรา
ไล่จับพวกเคนกันแล้วก็เอาเงินพวกนั้นไปซื้อไอติมกินดีกว่า
ไอตองไอติมอะไรกันยะ ช่วยโฟกัสกันหน่อยสิยะ
ไม่เป็นไรหรอกยาน่ายังไงพวกเราก็ล้มพวกนั้นแถวคาเฟ่
หลังจบเรื่องนี้พวกมันไม่โผล่หน้ามาที่โรงเรียนอีกแน่ เอางั้นก็ได้ ทีนี้ก็นั่งรอ
ขอพูดในฐานะเพื่อนนะ ไอเดียนี้มันแย่มาก
คอสเทียนายเนี่ยเงียบไปเลย
เราจะล้ำห้อง 10G พวกนั้นมันหัวรุนแรง ซึ่งนั่นไม่ใช่วิธีของพวกเราหรอก ถูก เราจะโชว์ให้เห็นว่าเราเจ๋งแค่ไหน
พวกสาวๆห้องนั้นจะได้เห็นว่าอาเทมกับแพทริกมันปวกเปียกให้เอาไปทาสยังไม่เอาเลย ใช่ เราจะโชว์ให้เห็นว่าใครกันแน่
นี่เงียบกันหน่อยสิ ได้นะ เอาล่ะ เขียนเลยว่า 10G เราจะรอที่โถงทางเดินตอนพักอะ ได้ที่ทางเดิน
ไดอาน่าเขียนด้วยว่าเราขอท้าให้มาสู้กัน
อย่าลืมเขียนด้วยว่าพวกขี้ขลาดตาขาวอย่างมันไม่กล้ามาหรอก
ถ้ากลัวมากก็ร้องไห้หาแม่อยู่บ้านไปเลย
เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว เยี่ยมเลย ทีนี้ก็เหลือแค่เอาโน้ตไปให้พวกนั้นน่ะ
อาเทมไปสงสารหน่อยสิ
ไหนเป็นฉันน่ะ เฮ้ยอาเทม พวกบาร์บี้มอบหมายหน้าที่นี้ให้นาย ก็แค่เอาไปให้พวกนั้นก็จบ
ใช่อาเทม รีบๆเอาไปให้พวกห้องนั้นได้แล้ว จะมัวปล่อยให้มันมาคอยหยามพวกเราแบบนี้เหรอ แคนอาเทม เอาโน้ตนี่ไปให้ห้อง 10G ซะเพราะเราเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี รับรองว่ายังไงก็ไม่พลาด พวกนั้นจะไม่กล้ามองหน้าเราด้วยซ้ำ
อาเทม รีบไปเถอะเพื่อน
เอาไปแล้วรีบไปรีบมาล่ะอย่ามัวโอ้เอ
เออ ดีมากไปด้วยกันดิ เฮ้ย พวกไปคนเดียวก็พอแล้วนะ
อาเทมอย่ามัวชักช้าสิ
มารุเซีย ฉันฟิตร่างกายมา 8 ปี เพื่อการนี้ ฉันออกแรงอยู่ อาเทมแกเป็นเคนนะเว้ย จะมากลัวอะไร ไอ้พวกนั้นน่ะมันอ่อนหัดทำอะไรไม่ได้หรอก อะไรกันเนี่ย
แกมาที่นี่ทำไม
คือฉันเอาสารจากบาร์บี้มาให้ ฮะ
นี่มันอะไรกันน่ะเอามานี่สิ พวกนั้นต้องการอะไรกันแน่ 10G เราจะรอที่โถงทางเดินตอนพัก เราขอท้าให้มาสู้กัน ถ้าไม่กลัวก็อย่าเพิ่งหนีกันไปก่อนล่ะพวกเราบาร์บี้เคนจะโชว์ให้เห็นเองว่าใครกันแน่ที่เจ๋ง ไรเนี่ย
ชัดพอหรือยังล่ะ ถ้าไม่ขี้ขลาดก็ไปเจอกันตอนพัก
<laughs> ดูนี่สิชาวแก๊งกำลังหาทางกำจัดมันอยู่ก็เสนอหน้ามาท้าสู้ให้ถึงที่เลยอะมั่นใจเบอร์ไหนกัน เห็นเห็นกันอยู่ว่ากระดูกคนละเบอร์
พวกนั้นไม่รู้หรือไงว่าฝีมือฉันเทพแค่ไหน
แพทริกยังกับแจ็คกี้ชานทำท่าเจ๋งๆได้หมดเลย เราชนะแน่นอน
ฟังนะ เคนและบาร์บี้ เราต้องโชว์ให้พวกนั้นเห็นว่าเราน่ะเจ๋งแค่ไหน เพราะงั้นมองให้ดีๆ แล้วทุกคนเต้นตามฉันเลยนะ
ได้เลย
อาเทมตั้งใจด้วย อย่าพลาดเด็ดขาดล่ะ ดีมากอย่ามาห่วงฉันเลย นายห่วงตัวเองดีกว่าเหอะ
เยี่ยมทีนี้ขออีกรอบแต่ขอเร็วขึ้นนะ
เราทำได้
ฟังนะพวกบาร์บี้ แล้วอย่าหาว่าเราไม่เตือน
เคนคิดผิดแล้วที่จะมาไฟกับเรา
เตรียมตัวได้เลย
พวกนายต้องตามเราไม่ทันแน่ลายเต้นของพวกเรามันสุดไง
เหล่าเพื่อนบาร์บี้และเคนของฉันไม่แพ้ง่ายๆหรอก
ได้ยินชัดไหม 10G เดี๋ยวจะโชว์ให้เห็นเลยว่าใครเจ๋ง
ทั้งสองฝ่ายพร้อมกันหรือยังพร้อม
พร้อม
เอาละเริ่ม battle ได้บาร์บี้และนักเรียนเต้นกันให้พื้นลุกเป็นไฟเลย
ฝั่งบาร์บี้เป็นฝ่ายเริ่ม เริ่มได้เลย
พวกขี้แพ้เริ่มก่อนเสมอ
บาร์บี้และเคนพร้อมไหมพร้อม
พร้อม
ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลย Music
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up.
บาร์บี้เคนนั่นเหลือเชื่อมากนักเรียนถึงตาพวกนายแล้ว พวกนั้นเล่นสกีเหรอ ไม่กำลังปีนเขาต่างหาก
นอกจากใช้กำลังแล้วก็ไม่เก่งอะไรสักอย่างเลยงั้นเหรอ
นั่นสิ
เอาล่ะ จับตาดูรอบสองของเราให้ดีล่ะ ว่าไงนะท่าเต้นของเราเจ๋งจะตายไป แพทริกตั้งใจหน่อย นายด้วยอาเทม ใช่ มารูเซียขอพริ้วกว่านี้อีกอะ
นี่ก็พริ้วที่สุดเท่าที่จะให้ได้แล้วอย่า
นักเรียนอยู่ในความสงบบาร์บี้เคนเริ่มรอบสองได้
Music แพทริกทำอะไรของนายน่ะ นี่นายอยู่ข้างบาร์บี้เคนหรือพวกเรากันแน่เนี่ย
ฉันก็แค่ซ้อมเต้นเฉยๆอ่ะเหล่าบาร์บี้เคนนั่นเยี่ยมมากเหล่านักเรียนเริ่มได้
โห
ทำเป็นบ้า
เอาจริง ฉันว่าเจ๋งดีออก ใช่ เจ๋งดี
เคนนี่พวกเธอเพี้ยนกันไปแล้วหรือไง พวกเราบาร์บี้และเคนเจ๋งกว่าเยอะ อย่าไปเต้นตามพวกนั้นล่ะ รอบ3พวกเราขอดนตรีด้วยค่ะ
นักเรียน พวกนายทำได้เซอร์ไพรส์มาก บาร์บี้เคนตามพวกนายแล้ว หมดรอบ นักเรียน ตามพวกนายแล้วนั่นมันโคตรจะเจ๋งเลยนะเนี่ย ใช่ไหมอยากไปเต้นด้วยเลยอ่ะ
ตั้งสติไว้นะยะ ผู้ชนะต้องเป็นเราเท่านั้น มารูเซียได้ยินไหม ตั้งใจกว่านี้ไม่งั้นฉันด่าเธอเละแน่
อย่ามาจบจับกับฉันนั่นเลยล่ะ
อะไรกันแค่นี้ก็กลัวกันแล้วเหรอ
เห็นไหมทุกคนแค่เห็นท่าเต้นเราก็กลัวจะขยับไม่ได้เลย แน่นอนพวกเรามันบาร์บี้
พวกนายน่ะชนะไม่ได้หรอกจำไว้ว่าอย่ามาหยามกับบาร์บี้
พวกนักเรียนนี่ตาสุดท้ายแล้ว go go go
Go go go
เหล่านักเรียน go
ลุยเลยพวก
ให้ตายเถอะเหลือเชื่อจริงๆ
ไม่สนุกเลยนะ
ผู้ชนะในวันนี้
เรา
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 เรา แหมแหมมารูเซียเธอเต้นอย่างกับฮิปโปเลื่อนน้ำแข็งอะ
จริงสงสารดนตรีชะมัดอะ
ไลล่าไปส่องหน้ากระจกนะว่าเธอเหมือนกับผักเต้นได้เลย รู้ไว้เลยนะพวกฉ่ำบะโอกาสชนะของพวกนายคือ0สอูยอนอกระดานเข้าใจไหม
พวกเรามันเจ๋งที่สุด เงียบเราเจ๋งกว่าอีกฉันสายคาราเต้นะเว้ย
ฟังเลยนะท่าเต้นของพวกนายมันห่วยแตกพวกเธอหาเรื่องผิดคนแล้วล่ะก้าวเอ
อ๋อฮะโดยเฉพาะหล่อนจูลี่
หยุด
ฮะพวกนายคงคิดว่าตัวเองเจ๋งแต่บอกเลยพวกเราเจ๋งกว่าเพราะงั้นคนตัดสินก็คือ subscriber ของเรานี่แหละค่ะถ้าคิดว่าบาร์บี้และเคนเจ๋งกว่าก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกด
กระดิ่ง
บายบาย
บายบาย
เดี๋ยวดิถ้าโหวตให้พวกนั้นด้วยไลค์แล้วของเราล่ะ
dislike ไง
มารูเซียไม่อันนั้นไม่ได้
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ Subscribe ด้วย
We'll stick together. I can pick you up when you're heading down. When it all just sucks, I'll be your Charlie Brown. You can make me laugh when I wanna cry. In a world gone mad, we're on an all-time high. And it wouldn't be the same without you. We have yet so